حي على الصلاة.
بسم الله الرحمن الرحيم ครับเมื่อมีเงื่อนไข7อย่างที่อยู่นอกละหมาดนั้นพร้อมแล้ว ก็จะต้องมี6อย่างในละหมาด ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของละหมาด เป็นส่วนประกอบด้วย จะเรียก6อย่างนี้ว่า اركان الصلاه หรือว่าฟารออิรุศศอลาห์ ถ้าในละหมาดถ้าขาดสักอย่างใน6อย่างเนี้ย ละหมาดนั้นใช้ไม่ได้หนึ่งแรกก็คือ การกล่าวตักบีรตะฮรีมะห์เช่นกล่าวอัลลอฮฺอักบัรหรือคำอื่นที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺ ตักบีรตะฮรีมะห์เนี่ยจะถูกต้องและใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ต้องดูแล6 7 8ประการนี้ หนึ่งตักบีรกับเนียดเนี่ยจะต้องต่อเนื่องกัน เมื่อเสร็จเนียดก็ไม่ทำอย่างอื่นในระหว่างนั้นเช่นการดื่มการกินการพูดการสลามแล้วก็ไม่มีถ้ามีอย่างอื่นแทรกเข้ามาเนียดเสร็จแล้วก็มีอย่างอื่นแทรกเข้ามาอีกก็ถือว่าตักบีรนั้นใช้ไม่ได้ สองก็คือการกล่าวตักบีรจะต้องกล่าวในขณะที่ยืนคนที่ยืนได้ อาจจะต้องยืนกล่าวตักบีรนะ สามนี่คือตักบีรจะต้องกล่าวก่อนเสร็จการเนียดไม่ใช่เนียดแล้วมากล่าวตักบีรต้องเนียดก่อน ต้องเนียดก่อนแล้วก็มาตักบีรทีหลังนะ ตักบีรแล้วเนี่ยมาเนียดทีหลังนี่ถือว่าใช้ไม่ได้นะ ข้อที่สี่คือตักบีรจะต้องขยับปากเปล่งเสียงออกมาเบาๆแต่เปล่งเสียงต้องให้ได้ยินเสียงตักบีรของตัวเองด้วยถ้าไม่ได้ยินเนี่ยละหมาดตักบีรนั้นใช้ไม่ได้นะข้อที่ห้าเนี่ย ตักบีรเนี่ยจะช่วยต้องใช้คำที่บ่งถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ความเกรียงไกรของอัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอัซีม ข้อที่หกเนี่ยก็คือไม่ลากเวลาตักบีรนะไม่ลากอาลิฟคำที่อยู่ข้างหน้าอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยไม่ลากเป็นอัลลอฮ์ แล้วก็ไม่เพิ่มอัมซะเข้ามาข้างหน้าอัลลอฮ์ประมาณนั้นนะ แล้วก็ไม่ลากคำว่า อัลลอฮฺอักบัรเป็นอัลลอฮฺอักบัรอันนี้เขาจะต้องไม่ลากถ้าลากก็ถือใช้ไม่ได้ แล้วก็การที่ไม่กล่าว อาลิฟในคำของอัลลอฮ์ นะ เช่น อัลลอฮ์อะไรประมาณนั้นไม่กล่าวให้เต็มอัตรานะ และไม่กล่าวตักบีรเริ่มต้นด้วยบิสมิลลาห์แทนคำว่าอัลลอฮฺอักบัรตักบีรต้องกล่าวคำที่มันบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ถ้าละหมาดกับอิหมัมเนี่ย ไม่กล่าวตักบีร ไม่กล่าวตักบีรก่อนอิหมัมแต่อิหมัมก็บางไม่ควรลากให้ยาวนะ ก็ไม่กล่าวตักบีรก่อนอิหมัมนะ แล้วการกล่าวตักบีรเนี่ยจะต้องเสียงตักบีรเนี่ยจะต้องให้ตัวเองได้ยินด้วย ทีนี้เมื่อตักบีรตะฮรีมะห์เสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็เข้าในละหมาดแล้ว ตะฮรีมะห์เนี่ยก็มันมาผันมาจากคำว่าฮารามหมายถึงว่าเมื่อคุณเข้ามาในละหมาดแล้วเนี่ยคุณก็ห้ามดื่มห้ามกินห้ามพูดห้ามสลามห้ามส่งสัญญาณเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตะฮรีมุฮาอัตตักบีร ก็สิ่งที่ทำให้ละหมาดถูกฮารามถูกห้ามจากทั้งหมดก็คือตักบีรนั่นแหละ และเรียกตักบีรอูลาเนี่ยมันมีค่ามหาศาลท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุได้กล่าวว่าอัตตักบีรุค็อยรุมินัดดุนยาวะมาฟีฮาการกล่าวตักบีรนี่มันประเสริฐเลิศกว่าดุนยาและสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในดุนยา ข้อที่สอง ที่เป็นฟัรดูของการละหมาดนั่นก็คือการกิยาม กิยามหมายถึงการยืนตรงเมื่อไม่มีอุปสรรคถือว่าเป็นฟัรดูยืนขนาดไหนจะได้ฟัรดูระยะเท่าที่เราอ่านกีรอตอ่านกุรอานที่มันจำเป็นเดี๋ยวกุรอานที่จำเป็นเดี๋ยวจะบอกข้างหน้าว่าต้องอ่านขนาดไหน นะ ต้องยืนในละหมาดฟัรดูก็ต้องยืนละหมาดสุนนะก็ต้องยืนแม้ขณะเดินทางบนพาหนะเนี่ยละหมาดฟัรดูวาญิบสุนนะต้องยืนถึงแม้ว่าการยืนบางทียืนได้ไม่เต็มก็อิงได้พิงได้แต่ต้องยืน เมื่อได้ยืนตรงเมื่อได้ยืนตรงแล้วเนี่ยนะ เมื่อเช่นเราเข้ามากับอิหม่ามประการแรกเราเข้ามายืนตรงก่อนแล้วก็ตักบีรแล้วก็ก้มถ้ามาถึงก้มเลยไม่ยืนเนี่ย ถือว่าขาดการกิยามละหมาดนั้นใช้ไม่ได้ เช่นอิหม่ามลงรุกูแล้วลงเลยแล้วก็ตามเลยไม่ได้ต้องยืนก่อนสักนิดหนึ่ง เวลายืนตรงเนี่ยยืนตรงคือกิยามจะถือว่ายืนตรงกิยามแล้วเมื่อไหร่เมื่อเราห้อยมือของเราห้อยไปถึงหัวเข่า ถือว่าฟัรดูนั้นได้แล้วอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ยืนเมื่อละหมาดทำอิบาดะฮ์วะกูมูลิลลาฮิกอนิตีนและจงยืนละหมาดเพื่ออัลลอฮ์โดยนอบน้อมนะ ข้อที่สาม อันนี้ต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่ง ข้อที่สามคือการอ่านกิรอตอ่านกุรอาน หมายถึงว่าการอ่านกุรอานหนึ่งอายัดใหญ่ๆ หรือว่าอายัดเล็กๆสามอายัดหนึ่งจากตรงไหนเขาได้ ในขณะที่ยืนกิยามนะ จากอ่านกุรอานจากตรงไหนก็ได้แต่ต้องอ่านในสองรากาศแรกของละหมาดที่เป็นฟัรดู เช่นอ่านกุรอานคือให้มีการอ่านกุรอานเกิดขึ้น ถ้าถามว่าการอ่านฟาติฮะห์นี่คือกุรอานไหมก็การอ่านฟาติฮะห์ก็ถือว่าเป็นกุรอาน เพราะฟาติฮะห์ก็เป็นกุรอาน แต่ การอ่านกุรอาน เพิ่มหลังจากฟาติฮะห์เสร็จแล้วเนี่ยอ่านกุรอานหลังจากฟาติฮะห์เนี่ยในสองรากาศ ของฟัรดูนั้นเป็นวาญิบไม่ใช่เป็นฟัรดูคือเป้าหมายก็คือคุณยืนละหมาดกิยามไอ้คุณได้อ่านกุรอานนะจะอ่านเป็นฟาติฮะห์หรืออะไรนะแต่การเพิ่มซูเราะห์หลังฟาติฮะห์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ฟัรดูอันนี้คือเป็นวาญิบ ทีนี้ถ้าหากว่าเราบอกให้เพิ่มซูเราะห์เนี่ยถ้าเอาซูเราะห์มาเพิ่มฟาติฮะห์มาเพิ่มซ้ำนี่ได้ไหม แทนซูเราะห์อื่นแทนองค์การเลยก็ถือว่าได้อยู่ นะแต่การเอาซูเราะห์มาซ้ำสองอ่านในละหมาดอันนี้คือจำเป็นจะต้องสุญูดซาวีสุญูดซาวีในฐานที่ว่าเอาฟาติฮะห์มาซ้ำในรากาศเดียวกัน รุกุนของละหมาดที่เป็นฟัรดูเนี่ยนะ ก็ ต้องอ่านฟาติฮะห์ซ้ำเนี่ยก็ถือว่าจะต้องสุญูดซาวีดังนั้นถ้ามีการอ่านกุรอานในกิยามเกิดขึ้น สักนิดหนึ่งถือว่าละหมาดนั้นผ่านฟัรดูและในสองรากาศแรกนะ และในละหมาดซุนนะห์เนี่ยละหมาดวาญิบนี่ละหมาดนะฟิลเนี่ยทุกรากาศเลย หลังฟาติฮะห์แล้วจะต้องเพิ่มอัลกุรอานซูเราะห์หนึ่งซูเราะห์หรืออายะห์หนึ่งอายะห์ใด ถ้าไม่เพิ่มกุรอาน ในละหมาดซุนนะห์ละหมาดวาญิบละหมาดนะฟิลเนี่ยนะ ไม่เพิ่มในหลังสองรากาศเนี่ย ก็ถือว่าทิ้งวาญิบ ก็ทิ้งวาญิบก็ต้องสุญูดซาวี ทีนี้ถ้าไม่เพิ่มอัลกุรอานหลังฟาติฮะห์เนี่ยละหมาดนั้นใช้ไม่ได้ แต่เป็นละหมาดซุนนะห์ละหมาดฟัรดูวาญิบนะ ละหมาดฟัรดูเนี่ยแก้ ละหมาดฟัรดูแก้อ่านกุรอานในสองซูเราะห์แรก สองซูเราะห์หลังนี้ก็คือไม่ต้องอ่าน สองอายะห์สองรากาศหลังนี้คือไม่ต้องอ่านซูเราะห์แล้วในฟัรดูแต่ในสุนนะห์ในวาญิบนี่ต้องอ่านหลังฟาติฮะห์ เพราะ แล้วอีกอย่างนึงคนที่เป็นมะมุมเนี่ยนะบอกว่าในกิยามคุณต้องอ่านกุรอานนะ สักอายะห์หนึ่งหรืออายะห์ยังไงก็ได้ แต่เมื่อคุณตามอิหมัมเนี่ย ไม่ต้องอ่านกุรอานแม้กระทั่งฟาติฮะห์เองก็ไม่ต้องอ่านคุณยืนนิ่งๆเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมันกานะละฮูอีมามุนมันผู้ใดก็ตามที่เขามีอิหมัมหรือเขามีอิหมัมนำหน้าอยู่ฟะกิรอตุลอิมามิละฮูกิรอตุน การอ่านของอิหมัมนั่นแหละสำหรับเขาคือเขาอ่านแล้ว แล้วก็คำว่ากิรออะห์ที่พูดถึงการอ่านเนี่ยหมายถึงอะไร การอ่านเนี่ยคือต้องอ่านเปล่งเสียงเบาๆให้ตัวเองได้ยินด้วย อุลามะบางท่านว่า ก็แค่ขยับปากก็ถือว่าใช้ได้แล้วถึงแม้ผู้อ่านนี่ ผู้อ่านเองนี่ไม่ได้ยิน แต่ ฟัตวาข้อชี้ขาดของอุลามะ ก็คือต้องอ่านเบาๆให้ผู้อ่านเนี่ยได้ยินเสียงตัวเองด้วย ถ้าผู้อ่านไม่ได้ยินเสียงการอ่านของตัวเองนั้น ก็แค่นึกจินตนาการยืนนึก <laughs> นึกอยู่นึกละหมาดอันนั้นคือนึกละหมาดใช่ไหมต้องอ่านเปล่งเสียงออกมา แล้วการกล่าวตักบีรตะฮรีมาเนี่ยเหมือนกันก็ต้องเปล่งเสียงมาให้ตัวเองได้ยินด้วย อุลามะกล่าวว่าถ้าว่าตักบีรตะฮรีมาเนี่ยตัวเองกล่าวและตัวเองไม่ได้ยินก็ละหมาดใช้ไม่ได้เหมือนกันอันนี้เป็นกฎทั่วไปก็คือว่าจุดใดในละหมาดเนี่ย ที่การอ่านนั้นเป็นฟัรดูการได้ยินก็ต้องได้ยินก็เป็นฟัรดูเหมือนกันและจุดไหนที่ว่าจุดใดที่การอ่านเป็นวาญิบ ก็การได้ยินก็เป็นวาญิบเหมือนกันและจุดใดที่การอ่านในละหมาดเนี่ยถ้าเป็นสุนัตก็ถือว่าการได้ยินนั้นเป็นสุนัตเหมือนกัน และอย่างในละหมาดต้องเข้าใจว่าถ้าการละทิ้งฟัรดูเนี่ยในละหมาดทิ้งรุกุลหนึ่งรุกุลใดละหมาดนั้นใช้ไม่ได้แต่ถ้าการละหมาดมีการทำให้ฟัรดูล่าช้าหรือว่าละทิ้งวาญิบ ต้องสุญูดซาวีทดแทนถึงจะละหมาดใช้ได้ และการละทิ้งสิ่งที่เป็นสุนัตเนี่ยก็จะเป็นมักรูฮ์เหมือนกันนะ ทีนี้การอ่านควรอ่านยังไงต้องอ่านช้าๆตั้งใจฟังกุรอานจะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องอักขระอักษรรู้ว่าในอิดกอมใน กุนนะในมัดในยาวต้องอ่านให้อยู่คืออ่านในเชิงตัรตีลนะอ่านในถึงจะช้าๆเรื่อยๆนะช้าเรื่อยๆนะก็ต้องอ่านแบบนั้นถึงจะอ่านในเชิง อะไร อ่านในเชิง ฮะดัรก็ได้ ตัจวีดก็ได้แต่อัฟฎอลนะก็คือให้อ่านในเชิงตัรตีลคืออ่านช้าๆนะฟังไปทุกคำทุกอักษร แล้วก็ไม่อ่านดังจนคนข้างๆนี่ได้ยินถ้าอ่านดังคนข้างๆได้ยินนี่ถือว่ามักรุฮ์อัลกุรอานได้กล่าวว่าฟักรอูมาตะยัสรมินัลกุรอานพวกท่านจงอ่านอะไรที่มันง่ายได้สำหรับพวกท่านในละหมาดก็คือต้องอ่านกุรอานในละหมาดไง ข้อที่สี่คือการก้มลงรุโกะเนี่ยรุโกะนี่สมบูรณ์นี่มันต้องก้มศีรษะกับก้นให้เสมอกันแต่ได้ฟัดดูแล้วเมื่อคุณก้ม มือของคุณสัมผัสหัวเข่าแล้วถือว่าได้รุกุลแล้ว ที่ห้าว่ากุรอานได้กล่าวว่าวะรกะอูมารอกิอีนพวกท่านนั้นจงทำรุโกะกับบรรดาผู้ที่ทำรุโกะถ้าละทิ้งรุโกะเนี่ยละหมาดนั้นใช้ไม่ได้ นะแต่ถ้าลืมในละหมาดลืมไม่ทันก็ มาทำทีหลังในละหมาดในขณะที่ละหมาดแล้วย้อนกลับมาทำทีหลังแล้วก็ ทำสุญูดซาวีในฐานะที่ทำให้มันล่าช้าปฏิบัติแต่ปฏิบัติไม่ตรงจุดหรือไม่เปลี่ยนจุดเพราะการตัดทิปฏิบัติมันก็เป็นวาญิบเหมือนกัน ข้อที่ห้าในรุกุลละหมาด ก็คือการก้มกราบวางหน้าผากกับจมูกเนี่ยให้บนพื้นอย่างแน่นกดให้แน่นๆสักนิดนะไม่ใช่แค่ว่าปุ๊บยกปั๊บไม่ใช่ต้องแน่นสักนิดนะการสุญูดที่สมบูรณ์นี่ก็คือการวางหน้าผากแล้วก็จมูก แต่ถ้ามีอุปสรรคจำเป็นนะวางจมูกไม่ได้วางหน้าผากไม่วางสักหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใดก็ถือว่าใช้ได้ และอย่างการสุญูดเนี่ยจะต้องมายกเท้าทั้งหมดขึ้นมา ถ้ายกเท้าหมดลอยขึ้นมาแล้วสองข้างนะ ระยะอ่านซุบฮานะซุบฮานะซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานะสามครั้งถือว่าละหมาดนั้นใช้ไม่ได้แต่นะก็คือต้องมายกนานระยะนั้นนะแต่ถ้าการยกเท้าเล่นๆก็เป็นการมักรูฮ์ แล้วก็การนั่งในรากาตสุดท้ายเนี่ยสองรากาตการนั่งสุดท้ายสามรากาตการนั่งสุดท้ายเนี่ยการนั่งนะ นั่งขนาดไหนนั่งระยะที่คุณสามารถอ่านตะชะฮุดได้หนึ่งจบการนั่งเนี้ย เป็นวาญิบ